เรามองเห็นศักยภาพของประเทศไทยในเรื่องของความหลากหลายของวัตถุดิบนะคะ แต่เราทำยังไงเราถึงจะเพิ่มมูลค่ามันได้ ก็เลยเป็นการที่เรามองหาวัตถุดิบที่จะนำมาสามารถทำเป็นผงได้ ซึ่งผงตัวนี้เราก็จะมาจากข้าว แล้วก็จากถั่วพู
แต่จริงๆ end product เราคือตัว
คือ
noodle
ในวัตถุดิบอะค่ะ เราสามารถขายเป็นผงได้ด้วย มีบริษัทที่ต้องการผงของเราไป
อ่า แล้วเป็น บี ทู บี ก็คือขายผง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราขายลูกค้าก็คือ end product
ใช่ค่ะ เรามองว่าบริษัทเราจะเป็น บี ทู บี แล้วก็ บี ทู ซี เพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บความต้องการของลูกค้าด้วยตัวเราเองค่ะ
ผลิตภัณฑ์อันเนี้ยยอดขายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าส่วนใหญ่เราขายเป็นผง
เราขายเป็น Product ค่ะ
ปกติเราขายเป็น product
ใช่ค่ะ เราขายทั้งเป็นตัวที่พร้อมทานกับตัวที่ ready to cook ให้กับกลุ่มโรงแรมและร้านอาหารค่ะ
จุดแข็งของตัวเองคืออะไรครับ
การใช้วัตถุดิบในประเทศค่ะ หลักๆ ต้นทุนโปรตีนมาจากต่างประเทศอะค่ะ จะสูงกว่าในประเทศเนี่ย สองถึงสาม เท่า แต่เราสามารถพัฒนาวัตถุดิบในประเทศเนี่ยให้โปรตีนสูง แต่ใช้วัตถุดิบประเทศลดต้นทุนลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราเหลือแค่ตัว isolate อย่างเดียวที่เรานำเข้า นอกนั้นเราสามารถใช้วัตถุดิบในประเทศได้
ซองเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบเจ็ด บาทค่ะ
ห้าสิบเจ็ดบาทต้นทุนของไอ้นี่อยู่เท่าไหร่
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิบเก้าถึงยี่สิบ บาทเต็ม
กล่องนึงนี่อิ่มเลยป่ะครับ
หนึ่งอิ่มค่ะ คือทางเราวิจัยเราทำการทดสอบมาแล้วค่ะว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ยมันจะอิ่มเกินไป
คู่แข่งมีไหมครับ
คู่แข่งในตลาดมีค่ะ แต่เป็นเส้นจากไข่ขาว ซึ่งบางกลุ่มโรคก็ไม่สามารถทานได้ค่ะ
ปีหกห้าก็คือสามปีเนาะปีหกห้าแล้วผลประกอบการเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ขาดทุนสองปีติดกันค่ะ เพิ่งจะมีกำไรปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วกำไรเท่าไหร่คะ
อยู่ประมาณ สองแสนค่ะ ไม่เยอะ ใช่ค่ะ
ยอดขายเท่าไหร่คะจากยอดขายเท่าไหร่
ปีที่แล้วเรายอดขาย สองล้านค่ะ
ขายเป็นตัวอะไรกันบ้างคะ
นูดเดิลเนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นแช่แข็ง แล้วก็เป็นเส้นเปล่าให้กับกลุ่มโรงแรมและร้านอาหาร
ดีลนี่คือ ยี่สิบห้า ล้านต่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอครับ
ใช่ค่ะ
กับยอดขาย สอง ล้านต่อปี
เรามีสัญญาที่ได้มาแล้วคือ ยี่สิบ ล้านนะคะ
มีผู้รับซื้อแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็กำลังดีลเข้ากับทางร้านสะดวกซื้อค่ะ
โรงงานนี่เป็นของเราเองใช่ไหมครับ
ตอนนี้ที่เราผลิตผลิตเองเป็นของเรา
มีอะไรอยู่ในดีลนี้บ้างครับ
เครื่องจักรขนาดเล็กค่ะ เราใช้คนในการผลิต สาม คนนะคะ แล้วก็เรา
ก็คือเหมือนอยู่ในครัวเรือนถูกไหม
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เรากำลังสเกลขึ้นไปเป็นระดับ สองร้อย ตันต่อปี
ยี่สิบห้า ล้านจะเอาเงินไปทำอะไรนะครับ
เราใช้หมุนเวียนในเรื่องของเงินทุนที่ให้ที่ได้ไปแล้ว สิบ สิบห้า ล้านนะคะ กับ สอง เราเพิ่มกำลังผลิตนะคะ capacity ที่เพิ่มขึ้นกับตัวที่เราจะเข้าไปวางใน Modern Trade แล้วก็ผลิตให้กับสัญญาที่เราได้รับมาค่ะ
คือหลักๆเอาไปทำสต็อกเอาไปทำสินค้าอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของทีมงาน ขยายทีมงานแล้วก็ Marketing ค่ะ
ทีมงานขยายทีมงานขยายเครื่องจักรถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราไม่คิดว่าจะไปทำการตลาดยังไม่มี
Marketing ค่ะ หลักๆเราเป็นทางด้าน
marketing
Marketing เอ่อ เรามีทีม Marketing ที่จะมาเป็นเรื่องของ Collab กันนะคะ
คิดว่าถ้าได้เงิน ยี่สิบห้า ล้านไปเนี่ยครับจะเพิ่มยอดขายจาก สอง ล้านเนี่ยในปีถัดไปเนี่ยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
เราวางไว้อยู่ที่ สี่สิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย ล้านในปีที่สามค่ะ
และลูกค้าที่เราไปปิดดีลมาได้ ยี่สิบ ล้านเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเติบโตอีกไหมครับ
มีค่ะ เนื่องจากเขาส่งออกต่างประเทศค่ะ
อร่อยดีครับ แล้วปีนี้ครึ่งปียอดขายเท่าไหร่ละครับตอนนี้
ครึ่งปีเรามาอยู่ที่ สอง ล้าน แล้วก็มีสัญญา ยี่สิบ ล้านค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมถึงคิดว่ามูลค่าเราคือร้อยล้านน่ะ
จากสัญญา ยี่สิบ ล้าน เราสามารถที่จะ
สัญญามันเป็นกระดาษ เราเซ็นไว้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็คือกระดาษใบหนึ่งแต่เรากำลังพูดถึงมูลค่าบริษัทเนี่ย
มูลค่าบริษัทเราเราวางจากการเติบโตของบริษัทมากกว่าปีละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อาจจากสองล้านไปสองล้านแปด
สองล้านในปีถัดไปเราจะ สี่สิบ ล้าน แล้วก็ หนึ่งร้อยล้าน
มันไม่ใช่
แล้วก็ สองร้อยล้านค่ะ
ไม่ใช่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
สี่ร้อยมั้ง
แต่จริงๆแล้วในการประเมินคุณค่าของบริษัทเนี่ยมันต้องมาจากสิ่งที่เราย้อนไปดูว่ามันเป็นนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่เรามูลค่าอนาคตมาประเมินเป็นปัจจุบัน
ออเดอร์จากต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยี่สิบล้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วน convenience store เนี่ยก็ที่จะส่งเนี่ยช่องทาง
ใช่ค่ะ
modern trade ก็คือกำลังพูดคุยอยู่แต่คิดว่าเกิดในหกเดือน
ใช่ค่ะ
จาก convenience store ถ้าเกิดมีการสั่งเขามีการประเมินล็อตแรกไว้ไหมครับว่าสั่งประมาณเท่าไหร่
เอ่อ เราวางไว้อยู่ที่ประมาณ หก ล้าน
ก็ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันพอที่จะมีมูลค่าขึ้นมาแปลว่าถ้าเกิดจริงๆเรากำลังพูดถึงยอดขายเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก ยี่สิบห้าล้านอ่าแล้วก็ถ้าดูจากกำไรก็อาจจะได้สักครึ่งหนึ่งไม่แน่ใจลองดูว่าสิบสองล้านปีนี้มันรวมกับปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็น่าจะขายได้สักยี่สิบล้านมันกลมๆนะก็อาจจะมีกำไรเพิ่มขึ้นมาหกสี่ก็ก็ยังไม่ได้ถูกอะแต่ว่ามันก็ยังพอพอไปไหว ผมขอเป็นยี่สิบห้าล้านแต่จะขอหุ้นเพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน